สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถ้าเป็นสวโหวตพิธาไหม ฟังคำตอบ ถ้าอาจารย์วีระเป็นสวจะโหวตให้พิธาไหม อาจารย์วีระธีรพัฒน์ตอบคำถามเด็ดของผู้ชมรายการ ฟังหูไว้หูทางช่อง 9 ซึ่งตนเองรับหน้าที่พิธีกรว่า ถ้าอาจารย์วีระเป็นสวจะโหวตให้พิธาไหม โดยให้คำตอบว่าต้องถามว่าใช้หลักคิดอะไรที่จะโหวตให้หรือไม่โหวตให้สำหรับผมเอาหลักที่สำคัญที่สุดคือ เขาต้องเป็นตัวแทนเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร หมายความว่าที่รวบรวมเสียงมาต้องเกินกึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องหลัก ส่วนเรื่องรองๆก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไป เราก็ต้องมานั่งคิดเองว่าที่เขาพูดมามันใช่หรือไม่ใช่ ต้องใช้หลักจะได้เดินถูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ